คุณสนธิพูดเมื่อเช้าเนี่ยประเด็นเรื่องแทนไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าสนธิเรียกตำรวจให้ตามแทนไทยมาพบไม่ใช่นะ ฟังจากคุณชูวิทย์เหมือนอย่างนั้นเลยนะ
อืม
แต่เรื่องก็คือ แทนไทยเนี่ยเข้ามาพบ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น ชูวิทย์เนี่ยสนธิเนี่ยโทรบอกนายตำรวจที่เป็นคนพามาว่า มึงอย่าพามันมาอย่างนี้นะนะไม่รับคงไม่รับเคลียร์พูดไปทำทองนั้น
อื
ไม่ใช่อยู่ๆเป็นคนโทรไปแล้วให้แทนไทยมาไม่ใช่
ม อา
ตำรวจเป็นคนพามาก่อน
อืม
แต่นี่พูดตัดตอนเห็นไหม
อืม
แล้วก็ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งทีนี้ประเด็นเรื่องเงินเนี่ย ที่คุณชูวิทย์โจมตีคุณสนธิเมื่อสักครู่นะ
ครับ
คุณสนธิพูดถึงคุณชูวิทย์กับเรื่องเงินนี่ยังไง ตั้งข้อสงสัย ที่คุณชูวิทย์อธิบายว่าผมเอามาแล้วผมก็ไปทำบุญเนี่ยนะ คุณสนธิตั้งข้อสงสัยว่า คุณชูวิทย์รับเงินมา แล้วเงินนั้นน่ะ มันเป็นเงินที่ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าคนที่ถูกสอบอยู่หรือเปล่าถูกอายัดทรัพย์อยู่หรือเปล่าถูกแจ้งข้อหาฟอกเงินอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วก็ผ่องถ่ายเงินมาให้คุณชูวิทย์ แล้วคุณชูวิทย์ก็มีการเปลี่ยนสภาพหรือเปลี่ยนแปลงทรัพย์สิน
ครับ
จากเงินสด ตอนที่เอาไปบริจาคเนี่ย บริจาคเป็นเงินสดหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
เอาเงินไปเข้าบัญชี แล้วจากนั้นจ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คบริจาค
ครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ออกใบ ใบอนุโมให้เพื่อเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้
อา อืม
คุณสนธิมองว่านี่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น
อืม
หนึ่งได้หน้าสองได้ใบไปลดหย่อนภาษี คุณชูวิทย์จึงสมประโยชน์แล้วมันมีการเปลี่ยนสภาพเงินทรัพย์สินที่เป็นการกระทำความผิดหรือไม่ ถ้าใช่มันเข้าข่ายกฎหมายฟอกเงิน
อืม อืม
นั่นคือประเด็นที่คุณสนธิตั้งข้อสังเกต
ครับ
ตอนเช้าแล้วคุณชูวิทย์ตอนบ่ายมา
อืม
พูดอีกอย่างหนึ่งเลย บอกว่าตนเองเปิดเผยนะเอามาแล้วก็ไปบริจาค ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าเงินที่คุณชูวิทย์เอาไปบริจาคเป็นเงินมาจากกลุ่มคนที่พันกับพนันผิดกฎหมายหรือไม่
อืม
อันนี้คือข้อเท็จจริงที่คุณชูวิทย์ข้ามนะเมื่อสักครู่นะ
อืม
พยายามบอกว่าตนเองเปิดเผยเปิดเผยที่ไหนกันใครรู้บ้างว่าเงินมาจากไหน
อืม ไม่มีใครรู้ครับ
โรงพยาบาลเขาก็ไม่รู้เพราะว่าคุณชูวิทย์ไปบอกว่าเพื่อนๆเอามาให้ที่ทำอาชีพสุจริต
อา เขาก็เลยรับ
แต่ คนที่เอามาให้อาชีพสุจริตจริงหรือเปล่าทีนี้
อืม
ถ้าจริงคุณชูวิทย์ต้องเปิดได้ว่าเป็นใครยังไง
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ฟาดกันวอกัน ระหว่างสนธิกับชูวิทย์เราอยู่ตรงกลาง เราฟังทั้งสองด้านนะ
ครับ
ประเด็นที่เขาพูดไม่ตรงเนี่ยเราก็พยายามจะจับประเด็นให้ว่าเฮ้ยตรงนี้คนนี้ไม่ตรงนะ คุณถ้าคุณจะฟันเขาคุณต้องแก้ให้ตรงกับที่เขาโจมตีสิ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมสนใจแล้วตอนนี้มันมีคดีแล้วด้วยเพราะตำรวจเนี่ยสอบอยู่นะแล้ววันก่อนเนี่ยทนายตั้มก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วด้วย
ครับ
ไอ้เงินหกล้านเนี่ยนะ
อืม
ต้องดูว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะถูกดำเนินคดีเรื่องฟอกเงินหรือเปล่า อันนี้ต้องว่าตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงนะ ส่วนที่คุณชูวิทย์ถูก โจมตีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ดินสวนชูวิทย์ฮะ
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะได้พูดในรายการสนธิทอล์ก บางช่วงบางตอนเนี่ย คุณสนธิเนี่ยเปิดเผยเลย ว่ามีคำให้การที่นายชูวิทย์ ยื่นต่อศาลฎีกาด้วย เดิมเนี่ยสู้คดีแต่ขอเปลี่ยนเป็นรับสารภาพไง
อืม
แล้วก็มีการอ้างเรื่องที่ดินเอาไปทำสวนสาธารณะทั่วไปเพื่อสำนึกผิดนะ มีคำให้การนะอันนี้ยังไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนนะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ ยังมีคำพิพากษา
อืม
คำให้การของคุณชูวิทย์แล้วก็มีคำพิพากษา นะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเทปที่คุณชูวิทย์เคยแถลงข่าว ช่วงปีสี่แปด
โอ้โฮ
ที่ประกาศเจตจำนงว่าจะยกที่ดิน ให้เป็นสวน
อา
แล้วก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งเปิดสวน
ครับ
นะคุณสนธิบอกว่ามีเทปเก็บไว้ด้วย
อันนี้แหละหลักฐานเด็ดมาก
สามอย่าง
อืม
หนึ่ง ตอนที่ประกาศเจตจำนงต่อสาธารณะ
ครับ
สองตอนที่ไปสู้คดี
อืม
ที่เปลี่ยนเป็นรับสารภาพแล้วเอาการทำสวนเนี่ยไปอ้าง
อืม
กับศาลแล้วก็คำตัดสินของศาลก็ระบุว่าที่บรรเทาโทษให้ชูวิทย์จากจำคุกห้าปีเหลือสองปีเพราะเห็นว่าสำนึกด้วยการเอาที่ไปทำเป็นสวนสาธารณะ
อืม
แล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญซึ่ง เป็นพฤติการทีนี้ความเป็นจริงว่าแล้วที่ผ่านมาตอนทำสวนเนี่ยได้เปิดให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ทั่วไปในทาง พฤตินัย ใช่หรือไม่
ครับ
ถ้าใช่ก็เท่ากับว่าเป็นการยกให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ให้สาธารณะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นใช่หรือไม่ใช่เนี่ยสุดท้ายคงต้องไปต่อที่ศาล
ครับ
นะแล้วก็คุณสนธิวันนี้ยังได้มีการพูดถึงกทมด้วย ว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะวันก่อนออกมาบอกว่าเนี่ย คุณชูวิทย์จ่ายภาษีถูกต้องอยู่นะ เท่ากับว่ายังไม่ได้ยกให้เป็นสาธารณะ คุณสนธิก็เลยเอาคำตัดสินศาลฎีกาที่วางแนวทางเรื่องเหล่านี้ไว้ ว่าไม่จำเป็นต้องไปโอน เปลี่ยนแปลงชื่อในโฉนด ไม่สำคัญว่าใครเป็นคนจ่ายเงินทำสวน แต่พฤติกรรมคือได้มีการประกาศอุทิศ ให้เป็นสมบัติสาธารณะเป็นสวนสาธารณะที่บุคคลทั่วไปใช้ได้แล้วหรือยัง
อืม
ถ้าใช่ก็เป็นสมบัติสาธารณะแล้ว
อื
มันจึงต้องไปพิสูจน์ตรงนั้นนะอันนี้คือสาระสำคัญที่คุณสนธิลิ้มทองกุลพูดแล้วคุณสนธิเนี่ยยังได้เตือนกทมแล้วนายชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วย
ม ครับ
เดี๋ยวลองไปฟังฮะ
คุณจะเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างหรือไม่ หรือจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ ท่านผู้ว่าชัชชาติครับ ท่านผู้อำนวยการเขตครับท่านใจเย็นๆเรื่องของท่านเนี่ยถึงปปชแน่นอนและหลักฐานที่ผมมีอยู่นั้นจะส่งมอบให้ปปชด้วย ท่านผู้ว่าครับพูดตรงๆนะท่านรอดยากงานนี้ถ้าท่านยังออกมาปกป้องคุณชูวิทย์อยู่เหมือนเดิมเหมือนกับท่านมีวาระซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จะต้องมีการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและพิจารณาใหม่โดยศาลอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามคำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ สองหกสี่ทับสองห้าห้าห้า ที่ระบุว่าผู้ที่ที่ดินไปแล้วกลับมาครอบครองที่ดินอีกครั้งแม้จะครอบครองนานเพียงใดก็ไม่ทำให้ที่ดินนี้กลับมาเป็นของคุณชูวิทย์อีกจะยกอายุความต่อสู้กับแผ่นดินก็ไม่ได้แต่ถ้าเจ้าที่รัฐและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือใครก็ตามออกมาค้ำประกันคุณชูวิทย์คุณชัชชาติครับคุณรับความเสี่ยงคดีอาญาข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กันเอาเองอย่างแน่นอนคุณโดนแน่คุณชัชชาติไม่ต้องห่วงนะความฝันที่คุณจะพ้นจากผู้ว่ากทมแล้วคุณจะเดินหน้าทางการเมืองให้ใหญ่กว่านั้น น่าจะมืดมนละที่ผมต้องเตือนวันนี้เพราะผมได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วทั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการเขตคลองเตยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอัยการสูงสุดซึ่งหากมีใครละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผมจะดำเนินคดีทั้งหมดผมสาบานผมจะเอาให้ถึงที่สุดเลยไปให้สุดซอยเลย ถ้าคุณอยากได้บุญจริงๆคุณชูวิทย์ซึ่งผมไม่รู้คุณอยากได้หรือเปล่าเพราะวันนี้คุณรู้ว่าคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บคุณอาจจะอยู่ได้ไม่นานคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่ดินผืนนี้เพื่อให้เป็นสมบัติของลูกหลานคุณ ทั้งๆที่มันผิดกฎหมาย คุณก็พร้อมที่จะก้าวข้ามกฎหมายนี้ไปต้องมีคนเข้าไปแจ้งความและฟ้องคุณคุณชูวิทย์ผมเป็นคนที่เปิดเผยชัดเจนผมจะเป็นคนฟ้องคุณเอง ไม่ได้มีอะไรเป็นส่วนตัวคุณชูวิทย์ แต่ผมนักเลงพอที่ไม่กัดใครคุณบอกว่าพวกผมเป็นพวกหมารอบกัดไม่ใช่คุณสิหมารอบกัด เพราะว่าผมจะดำเนินคดีกับผู้ว่าชัชชาติกับคุณเรื่องของคุณเรื่องที่ดินต้องไปจบที่ศาล และศาลว่ายังไงให้มันจบตรงนั้นและผมเชื่อว่า ฎีกาของศาลที่พูดเรื่องที่ดินในหลายมิติสิบกว่าฎีกา ไม่มีผู้พิพากษาคนไหนจะกล้ามาหักล้างสิบกว่าฎีกานี้หรอก แต่ถ้าคุณกลับใจยกที่ดินสวนชีวิต ให้กลับเป็นไปที่สวนสาธารณะตามที่คุณเคยแสดงเจตนารมณ์ไป คุณจะได้ทำบุญใหญ่จริงๆนะ ไม่ต้องเอาเงินสกปรกไปบริจาคโรงพยาบาลในนามตัวเองอันนั้นไม่ได้บุญหรอก ได้แค่ลดภาษีอีกสองเท่าเท่านั้นเอง
เนี่ยฮะคือ
ถ้าคุณอยากได้บุญจริงๆคุณชูวิทย์
ตอบโต้กัน
ครับ
แล้วก็เดินหน้าตรวจสอบนะเอาจริงด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามยกถัดไป
อืม
ส่วนประเด็นเรื่องสวนชูวิทย์นี้ถ้าใครสนใจติดตามต่อรวมถึงสะพานแสนสิรินะฮะ
ครับ
ในรายการรู้ทันคดีโกงเนี่ยวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นี่คือตัวอย่างฮะ มีการนำเสนอเป็นไทม์ไลน์นะ คู่ขนานฮะ ว่าที่ดินคุณชูวิทย์ทำยังไง ในระหว่างที่สถานะตัวเองเป็นยังไง
อื
นะ แล้วมันสอดประสานกับการหวังผลอย่างไรหรือไม่ฮะ
ม อืม
ติดตามรายละเอียดได้นะครับส่วนประเด็นเรื่อง สะพานแสนสิริฮะ ไอ้ที่บอกว่าที่ดินมีการระบุว่ามีภาระจำยอมให้เป็นถนนเนี่ยนะ อ่ามันมีอยู่ตั้งแต่ตอน อี ไอ เอ แล้ว แต่พอสร้างเสร็จแล้วทำไมมาเก็บตังค์นะมันเป็นยังไง นะเดี๋ยวให้ดูภาพเมื่อสักครู่ฮะ นี่คือข้อมูลหลักฐานชัดเจนนะ ในรายงาน อี ไอ เอ ที่แสนสิรินำเสนอ ส่วนที่เป็นสะพานคือเหลืองๆเห็นไหมฮะเหลืองๆตรงกลางน่ะ
ครับ
แล้ว ต่อจากสีเหลืองทั้งสองฝั่ง คือ ที่ดินที่เป็นภาระจำยอมให้เป็นถนนจำยอมฮะ นะ นี่ฮะ เป็นภาระจำยอมให้เป็นถนนนะ นะ
อืม
อ่าคือพูดง่ายๆก็คือจะไปกีดขวางไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วจะไปเก็บเงินไม่ได้นะ
อืม อืม
แล้วถ้าดูเป็นแผนที่ฮะ เป็นแผนผังเนี่ย อ่าสะพานก็คือ ตรงนั้นอะตรงที่เป็นเหมือนแม่น้ำอะสะพานคลองพระโขนงอะ
ครับ
ส่วนที่ดินที่เป็นถนนภาระจำยอมนะก็คือสีส้มๆอะนะต่อเนื่องกับสะพานด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามจริงเนี่ย ต้องให้ประชาชนวิ่งโฟลว์ได้เลย จนขึ้นสะพานเลย โดยไม่จำเป็นต้องไปเก็บสตุ้งสตางค์ไปกีดขวางอะไรฮะ
อืม ต้องใช้ร่วมกัน
ต้องใช้ร่วมกันแต่ปรากฏว่าไปตั้งป้อมเก็บตังค์มอเตอร์ไซค์ห้าบาท รถเก๋งรถยนต์สิบ ยี่สิบมอเตอร์ไซค์สิบบาท
อืม
รถยนต์ยี่สิบบาท เก็บมาแปดปี
อื้อฮือ โอ้โฮ
นี่แล้วถ้าดูเป็นภาพง่ายๆเนี่ย สะพานสาธารณประโยชน์ก็คือสะพานแสนสิริที่เรียกว่าสะพานแสนสำราญ ถนนภาระจำยอม ที่ยื่นไปตอนขอ อี ไอ เอ เลยเนี่ยก็คือถนนติดกับสะพานนะฮะ
อืม อ
เพืราะฉะนั้นประชาชนต้องได้ใช้ได้อยู่แล้วแต่กลับเกิดอะไรขึ้นแปดปีที่ผ่านมา
ม
ที่มีการเก็บตังค์อ่ะ
ครับ
ใครจะรับผิดชอบทีนี้
อืม
นะฮะเงินที่เก็บไปแล้วจะเป็นยังไงจะต้องเอาคืนไหม
อืม
มีใครกระทำผิดต้องรับผิดชอบไหมแล้วแสนสิริจะเปิดให้ใช้โดยไม่เก็บตังค์นะ เมื่อไหร่ทีนี้นะ
อืม
อันนี้เป็นรายละเอียดนะใครสนใจติดตามชมรู้ทันคดีโกงวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีฮะสวนชูวิทย์กับสะพานแสนสิรินะ แล้วก็มีคุณศรีสุวรรณเป็นผู้ร้องทั้งสองเรื่องเลย
อืม
top form นะคุณศรีสุวรรณช่วงนี้